อ่ะเริ่ม ข้างล่างข้างล่าง
ซื้อที่แท็บเลย
ข้างล่างเนี่ยนะ
อืม
อ้ามมีไบแนนไหมเนี่ยอ้าม
เปิดข้างๆกันหน่อยกี่
มีไบแนนไหมเนี่ย
ขางๆด้วยสิจะได้แกะง่ายเห็นนะ
เออเดี๋ย้วเอาโค้ดลงไป ไม่มีแอปไบแนน
ข้างๆก็ตัดครึ่งข้างๆสิเออ
ข้างไหน
อืม เราต้องยืนยันตัวตนอีก
แค่เห็นไม่เห็นมุมไอ้นี่เลยเหรอ เอาเฉพาะไอ้นี่เฉยๆไอ้พวกนั้นไม่ได้ติดสติกเกอร์ไปลวดทำไมฝั่งนี้ด้วย อืม
แค่นี้